มะม่วงดิบค่ะ มะม่วงกำปั้น มันจะออกสีทองนะคะ เปรี้ยวๆ ก็มีทุเรียน ผลไม้ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า มีข้าวหลามหวานมันนะคะ ข้าวหลามหวานมัน ก็มีมะนาว มะระขี้นก มะระนก ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า มะม่วงสุก เหลืองอร่าม มะม่วงกำปั้น <laughs> มันเหมือนกำปั้นนะ ชื่อมันไม่รู้ชื่ออะไร เนี่ยก็เรียกแต่มะม่วงกำปั้น มันเหมือนกำปั้น มะม่วงดิบนะเนี่ย ทุเรียน โลละ 150 บาท ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดจากรถพุ่มพวง มีผักหลายอันหลายอย่าง ขนมจีนก็มี พริกหยวก พริกยำ มะระไปต้มนะคะ มะระใหญ่ ไปต้มไปผัด ผัดใส่ไข่ก็แซ่บ ผัดใส่หมูก็แซ่บพี่น้อง ผักชีฝรั่ง ก็เป็นผักหอมเปรย์บ้านเรานั่นแหละ นี่เป็นเห็ดนะคะ โหระพากะเพรา มีหลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเอ้ย ดูพริกป๊อปดิ พริกอีป๊อป พริกขี้หนูสวน พริกเขียว มีหลายอย่าง พริกแดง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่